อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผม ไป อะไรซื้อกล่อง พอดีแฟนจะเอาใส่รองเท้า จะสอนวิธีประกอบกล่องนะครับเอ่อ อ่าหลักๆก่อนเลยวิธีประกอบก่อนนะ ก่อนที่จะมาทำอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะ เอามาต่อกัน เป็นแท่งได้เลยนะครับ ยากอยู่แต่หาวิธีได้ละ โอเค ขั้นแรกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะใจเย็นนะ ออกมาก่อน แล้วมันจะมีไอตัวรอยปุกๆเนี่ย เราออกมาดึงออกมาก่อน ทุกอันเลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเออเดี๋ยวฝุ่นจะเข้าเลย เพราะมันต้องได้ประกอบ แน่นอน เอาออกให้หมดเลย โอเค เอาออกให้หมดเลยนะไอ้พวกนี้นะเล็กๆเล็กๆเนี่ย อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเป็นอะไรขึ้น ดูที่มุมครับ จับมุมมัน ไม่ต้องกลัวมันหักนะ เป็นพลาสติกแข็ง อ่า จับให้มันเป็นทรง มันจะมีข้อต่อของมันอยู่ มีรอยของมันอยู่ จับ อ่า ยังไงก็ตรงครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บนะ อ่ะ มาดูกัน เอาตรงไหนก่อนดี มีรอยหยักนิดเดียวกับไอ้เยอะๆ โอเค เอาเยอะๆก่อน อ่ะทำไอ้นี้ก่อน ขอบก่อน หักขอบเข้ามา หักขอบเข้ามา นะ แล้วก็เอาตัวนี้ อ๋อ อันเนี้ยหักขอบเข้ามา เอาตัวนี้รูปิดเข้าไป หักขอบเข้ามา เอารูปิด แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค หักขอบเข้ามา เอานี้ปิด แล้วก็ยัดใส่รูตรงนี้ ยัดใส่รูตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ ตึ๊บเอาข้างหน้า เอาข้างหลัง ใส่เข้าไป แล้วก็ข้างหน้านะ ข้างหลัง ข้างหน้า เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ยัดเข้ามา แล้วอันนี้ก็ลงไป ปุ๊บ อ่ะ เราก็เช็คดูข้างใน แก้ได้นะ ถ้าไม่ลง อันนี้ ยากแรกจะยากหน่อย ถ้าหลังๆจะชิน เสร็จแล้ว เอาต่อ ตรงนี้ยากครับ ตรงนี้ยาก มันจะมีขอบนิดนึง เราหักเข้าไปข้างใน ไม่ต้องกลัวหักนะ กด ขอบเล็กๆเข้าไป ขอบเล็กๆเข้าไป ชึบ เอา ที่ต่อ เล็งก่อนนะครับ มันจะมีเวลาต่อนะ เล็งก่อนนะ เอาตัวตูดเนี่ย อยู่ข้างล่างเสมอ ตัวตูดถ้าไว้ชั้นบนเวลาประกอบมันจะมีตัวล็อก อย่างเงี้ย เอา เอาเนี่ย ไว้ข้างล่างเสมอ เพราะเวลาต่อเนี่ย มันจะมีตัวเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นตัว ล็อก ล็อกอย่างนี้อีกทีหนึ่ง โอเค โอเค เอาตูดไว้ข้างล่าง ที่เหลือว่าคุณก็แล้วแต่เลยว่าคุณจะเอาเป็น ฝาเปิดอย่างนี้ เปิดข้างล่างหรือจะเปิดอย่างนี้ เอาที่คุณถนัดนะ คุณอยากได้เปิดแบบไหน แต่ผมชอบแบบนี้ เปิดแล้วก็หยิบรองเท้าแล้วก็ปิดขึ้น อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คุณถนัด แต่ผมอย่างนี้ดีกว่า โอเค อันนี้ยากหน่อย นี่ยากหน่อยบอกเลยยาก จับ ให้มันตรงกับข้อต่อ จับให้มันตรง แล้วก็ยัดเข้าไปทีละอัน ยัดเข้าไปทีละอันให้ตรงขอบ ยัดเข้าไปทีละอัน ยัดเข้าไปทีละอัน แล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวนะ ถ้าลงมันจะดังแก๊ก ดังแก๊ก ดังแก๊กของมันเอง อันนี้ยาก ยาก ยาก ใช้เวลา โอเค ได้แล้วเหนื่อย <laughs> โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว มาดูคลิปหน้าว่าวิธีต่อให้มันติดกัน หรือจะซ้อนชั้นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ อึ๊บ